ตอนนี้แรงดันอยู่ที่16โวลต์นะครับผมจะเร่งความเร็วขึ้นอีก ครับก็สามารถปรับลดความเร็วได้ตามใจนะครับที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์12โวลต์ขนาด120วัตต์นะครับซึ่งอายุก็17-18 ปีแล้วนะครับแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้ ก็มาดูที่ชุดมอเตอร์สูบน้ำของผมนะครับอันนี้เป็นหัว หอยโข่งนะครับที่ต่อกับปลายเครื่องตัดหญ้านะครับก็ดัดแปลงมาใช้กับตัวมอเตอร์ที่แปลงจากไดชาร์จนะครับอันนี้ก็เป็นมอเตอร์ brushless นะครับทำจากไดชาร์จเลยอันนี้เป็นกล่องทันเดอร์ ขนาด30โวลต์นะครับ350วัตต์ผมมาแปลงใช้กับ12โวลต์ อันนี้ก็เป็นชุดวัด แรงดันนะครับตัวนี้ก็เป็นสาย จากโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้ผมต่อตรงนะครับไม่ใช้แบตเตอรี่ จะมาทดสอบกันดูเลยว่า จะ ขับได้หรือเปล่าเจ้าปั้มน้ำที่ผม DIY ขึ้นมาตัวนี้นะครับ โดยใช้โซลาร์เซลล์โดยที่เราใช้โซลาร์เซลล์ต่อตรงนะครับไม่ใช้แบตเตอรี่ นี่นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ตอนนี้แรงดันอยู่ที่16โวลต์นะครับผมจะเร่งความเร็วขึ้นอีก ก็เร่งได้ประมาณนี้นะครับถ้าหากว่าเร่งความเร็วขึ้นมันก็ยิ่งดึงกระแสแล้วก็แรงดันจะลดลงนะครับถ้าหากว่าแรงดันลดลงเหลือ10โวลต์เมื่อใดมันก็จะตัดการทำงานนะครับผมก็จะเร่งอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ก็นี้ก็เป็นแนวทางนะครับที่จะให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะครับเกิดไอเดียนะครับเกิดการต่อยอดสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆขึ้นมานะครับ ก็ลองพัฒนานะครับดูแล้วพัฒนาให้ดีกว่าของผมนะครับอาจจะใช้ วงจร auto start นะครับมาช่วยในการตัดต่อการทำงานนะครับกรณีแรงดันต่ำแดดมันงวดเมฆมาบังแดดแสงอาทิตย์นะครับหรือว่าตอนที่แสงอาทิตย์ไม่ค่อยมี แรงดันมันก็จะต่ำแล้วก็มันจะตัดการทำงานนะครับแต่ว่าเมื่อแรงดัน แสงอาทิตย์กลับมาอีกครั้งแรงดันก็จะเพิ่มขึ้นก็ใช้ในการวัดแรงดันนะครับมาช่วยในการสตาร์ทวงจรนะครับช่วยในการ ขับมอเตอร์นะครับเปิดวงจรเป็น auto start นะครับก็ลองพัฒนากันดูนะครับ ก็แต่ถ้าหากว่าให้ ง่ายที่สุดนะครับก็ใช้แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ลูกเล็กๆนะครับก็ มีขายอยู่ใน แอปช้อปปิ้งออนไลน์ก็อยู่ที่100กว่าบาทนะครับ190 บาท195 บาทบ้าง ก็ขนาด3 แอมป์นะครับลองเอามาต่อพ่วงกันดูนะครับเพื่อช่วยชดเชยแรงดันนะครับขณะที่ เมฆมาบังแสงอาทิตย์หรือว่าขณะที่ แดดไม่ค่อยมีนะครับ ก็ลองดูนะครับก็น่าจะเอาไปใช้งานได้อยู่นะครับ อันนี้ผมก็ทดสอบอยู่สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับทดสอบอยู่2วันแล้วก็โอเคนะครับก็ มันจะ ทำงานต่อเนื่องอย่างนี้นะครับไม่หยุดจนกว่าจะมีเมฆมาบังแสงอาทิตย์นะครับ ถ้า ถ้าหากว่าแรงดันเขาไม่ลดลงต่ำกว่า 10 โวลต์นะครับ ก็จะทำงานอยู่อย่างนี้แหละ ถ้าหากว่ากลัวแรงดันลดลงนะครับ เราก็อาจจะลดความเร็วลงนะครับ อีกสักนิดนึง ก็ลองดูนะครับ ก็สามารถปรับลดความเร็วได้ ลงได้ตามใจนะครับ ถ้าหากว่าเรามีใช้พลังงานแบตเตอรี่ไม่จำกัดเนี่ยคงจะแรงน่าดูนะครับ เปิดเต็มร้อยนะครับ ยิ่งถ้าหากว่าเราใช้สัก 24 โวลต์ด้วยแล้วก็ความแรงไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ความแรงอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ มอเตอร์ก็ไม่ค่อยร้อนนะครับ อันนี้ที่ร้อนก็เพราะว่าตากแดดนะครับ แต่ว่าจากที่ผมทดลองในที่ร่มนะครับ เวลาไม่มีแดดผมก็ใช้แบตเตอรี่มาขับ อย่างนี้ครับ ก็ขับสักพักใหญ่ๆเลย ก็ไม่เกิดความร้อนนะครับ จะเกิดความร้อนก็แค่ตัวกล่องครับที่มันอุ่นๆมานิดหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้ที่ร้อนก็เพราะว่าตากแดดนะครับ โอเคครับ ก็สรุปว่าใช้งานได้นะครับสำหรับการต่อตรงจากตัวแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับ ก็แผงโซลาร์เซลล์ขนาด 120 วัตต์นะครับ แรงขนาดนี้แล้วก็ลองคิดดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆมี 150 วัตต์ หรือว่ามีสัก 300 วัตต์นะครับ นี่จะเป็น 24 โวลต์ด้วย แล้วก็ความแรงนี่คง ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ก็ดีกว่าไปซื้อนะครับ เพราะว่าเราเอาของเก่ามา DIY นะครับ ก็เป็น ตัวไดชาร์จเก่าๆธรรมดานะครับ จากโรง เศษเหล็กนะครับ หรือว่าจากอู่ซ่อมรถก็ได้นะครับ เอามา ติดแม่เหล็ก แม่เหล็กก็ตกก้อนละ30 บาทนะครับ ก็ 24 ก้อน ค่ากลึงก็ 200 บาท อันนี้อ้างอิงจากที่ ผมทำนะครับ แล้วก็มีสายไฟอีกนิดหน่อยนะครับ ก็แค่นั้นนะครับ ก็มีกาวนะครับอีพ็อกซี่สัก 1 หลอดนะครับ แต่ว่ากาวก็ต้องติดแบบเยอะๆหน่อย หนาๆหน่อยเยอะๆหน่อยนะครับ อย่าติดแบบนิดๆนะครับ อย่า ยังไงอ่ะ อย่าขี้งกนะครับ เรื่องกาวไม่งั้นแบตเตอรี่ขออภัยไม่งั้นแม่เหล็กหลุดแน่นอนครับ เวลาที่มอเตอร์ขับรอบสูงๆนะครับ แต่ของผมนะครับขับรอบสูงแล้วยังไม่หลุดนะครับ เพราะว่าผมใช้กาวอีพ็อกซี่เรซินนะครับในการติดนะครับ อีพ็อกซี่เรซินนะครับ ก็ผมติดเยอะเลยนะครับ ก็ ผมติดเยอะๆเยิ้มๆเลยแล้วครับ แล้วก็มาถูเอาทีหลังนะครับ ที่มันส่วนเกินนะที่เป็นเว้านูนนะครับ ที่มันจะเบียดกับสเตเตอร์ ก็ค่อยเอากระดาษทรายมาถูเอาทีหลัง ก็ถือว่าผ่านเลยใช้งานได้เลยครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับท่านอื่นก็นำไปต่อยอดอาจจะไม่ทำปั้มน้ำแบบผมก็ได้นะครับ อาจจะทำรถไฟฟ้านะครับ อาจจะทำจักรยานไฟฟ้าก็แล้วแต่นะครับ อาจจะเอาไปใช้อย่างอื่นก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ไอเดียของท่านนะครับ ความคิดสร้างสรรค์ก็ต่อยอดกันไปเรื่อยๆนะครับ สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆนะครับ ใครจะทำอะไรมีผลงานอะไร ก็เอามา ฝากผมบ้างนะครับ ก็เอามาแนะนำกันได้นะครับ ก็ยินดีรับฟังนะครับ เพราะว่าจะได้ช่วยกันพัฒนาต่อยอดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับกับทุกท่านนะครับ ก็เป็นการทดสอบนะครับ ให้เห็นกันเลยนะครับ ว่าไดชาร์จที่แปลงจาก มอเตอร์ที่แปลงจากไดชาร์จนะครับขับปั้มน้ำได้นะครับโดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ 20 วัตต์เราขับได้นะครับ เอามาใช้งานได้นะครับ ก็โอเคครับก็ถ้าชอบนะครับแต่เห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้กับโกยุทธ DIY ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆผลงานใหม่ๆจากโกยุทธ DIY นะครับครับมีการแนะนำติชมอย่างไรนะครับก็ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ